เปลี่ยนกันเล่นไหมเปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกันขับแมคโครเร็ว เนาะ
มาดู
รู้เรื่องเปลี่ยนกันขับแมคโครไหม
มาดู
เปลี่ยนกันขับแมคโครก่อนไหม พี่กานี่กาอยากขับแมคโคร เปลี่ยนกันขับแมคโครเนาะ
แม่โค
เปลี่ยนกันขับแมคโครไหม เอาเรื่องมาเปลี่ยนขับแมคโครเนาะ
เขาแม่โค
มาแย่งกันมาแย่งกันพี่กาไม่ดึงไม่ดึงดอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดึงแรงไม่ดึงแรงน้องเจ็บ น้องคนน้อยอยู่ลูก นะรู้เรื่องมาเปลี่ยนขับแมคโครเร็ว นะพี่กาอยากขับแมคโคร พี่กาไปแล้วนู่นน่ะ
กลับมาแรงนี่
พี่กาแรงอะไรเออรู้เรื่องมาให้แบ่งแบ่งพี่กาขับแมคโครไหมลูกไหม แบ่งไหม ฮะ ทำไมเรา แบ่งกันเล่นวะ พี่กาอยากขับแมคโคร อยากจะเป็นคนขับแมคโคร แบ่งไหมลูก แบ่งไหม ฮะ
กอดยังเร็วนี่
พี่กาอยากเป็นแมคโครดินะแบ่งไหมล่ะ ฮะ แบ่ง
แบ่งแบ่ง
ไม่แบ่ง
อย่าเอา
กาทำไมนะ
อย่าเอา
แล้วค่อยเรียนลูกแล้วค่อยเปลี่ยนกันเรียนน้องร้องไห้ ค่อยเปลี่ยนกันแล้วน้องก็เลิกเรียนดอก ไปไปไอไปเรียนทรายปะ
ใช่
ไปเรียนทรายดีกว่าปะพี่กาเอาจักรยานไปเนาะเอามันแมคโครมา ปะ
ห้องถือเกี่ยว
เออน้องถือรถเกี่ยวปะ
ให้กันเรียนละ
นุ่นพี่กาเอานั่นไม่เอาไม่เอาไม่ดึงไม่ดึงพี่กาไม่ดึงดอกพี่กาเอาจักรยานไปเด้อนั่นเด้อปะ